แผนรับมือการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศของปารีส ก็เป็นที่แน่นอนว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยเมืองต่างๆในโลกก็ต้องวางแผนในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ แล้วก็มีวิถีชีวิตของมหานครที่มีความยั่งยืนมากขึ้น ก็เกือบทุกเมืองนะครับ ก็มีแผนของตัวเองว่าจะมีมาตรการมีแนวคิดอย่างไรที่จะทำให้การใช้ชีวิตของประชาชนเนี่ยมีความเป็นมิตรต่อสภาพแวดล้อม แล้วก็ลดผลกระทบต่อภูมิอากาศต่างๆ ที่จะนำไปสู่ภาวะโลกร้อน และก็การเกิดก๊าซเรือนกระจกต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตต่างๆในเมืองนะครับ Leader ที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเนี่ยก็คือมหานครปารีสนะครับ แล้วเขาก็มีแผนในการที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศอย่างชัดเจน เขาเรียกว่าปารีส สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันสามสิบ Climate Plan นะครับ ก็คือแผนที่จะทำให้ สภาพภูมิอากาศของปารีสนะครับดีขึ้นด้วยวิธีต่างๆ แล้วก็มาตรการต่างๆที่เกี่ยวข้อง ในแผนนี้มีอะไรบ้างนะครับ ตั้งต้นก่อนว่าแผนนี้เนี่ยได้ผ่านเรื่องของคณะกรรมการบริหารมหานครปารีสตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ผ่านเอ่อเกี่ยวกับ สมาชิกสภาของมหานครปารีสในปี สองพันยี่สิบสี่ ฐานคิดของเขาเนี่ยเขาจะต้องมีมาตรการต่างๆที่มีประสิทธิภาพนะครับ อย่างที่สองก็คือเป็นมาตรการที่ขับเคลื่อนโดยท้องถิ่น แล้วก็ ปัจจัยที่สามหรือเป้าหมายที่สามก็คือว่าจะทำอย่างไรที่มาตรการนั้นจะเกิดความเท่าเทียมกัน ก็คือต้องเห็นภาพก่อนว่ามาตรการต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมักจะมีความไม่เท่าเทียมก็คือคนที่มีฐานะดีหรือคนที่มีโอกาสมากกว่าทางเศรษฐกิจเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสในการที่จะทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยการยอมจ่ายค่าปรับค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆ เพื่อจะใช้ชีวิตสุขสบายขึ้นแต่ไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้ แต่ว่า Climate Plan สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันสามสิบ ของมหานครปารีสเนี่ยเขาให้ความสำคัญว่า ทุกคนจะ ต้อง มีการใช้ชีวิตอย่างเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างเท่าเทียมกัน ไม่มีใครที่ จะมีสิทธิพิเศษเหนือใครที่จะใช้ชีวิตอย่างไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้ แล้วก็มาตรการต่างๆก็ต้องเป็นมาตรการที่มีความเท่าเทียมกันกับทุกคนด้วยนะครับ สิ่งสำคัญที่เขาเอ่อจะผลักดันมากๆก็คือเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตประจำวันของคนในมหานครปารีส ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะพัฒนามหานครให้เป็นเมืองที่ เป็นมิตรต่อการขี่จักรยานนะครับ แล้วก็ในเมืองศูนย์กลางของปารีสเนี่ยก็จะไปพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆที่ เอื้ออำนวยต่อการขี่จักรยานเป็นหลักแล้วก็ให้สิทธิพิเศษหรือให้สิทธิเป็นลำดับแรกต่อการขี่จักรยานที่จะทำให้สามารถเชื่อมโยงเข้าถึงพื้นที่ต่างๆรวมถึงเส้นทางจักรยานได้อย่างเหมาะสมเพราะว่าเขามองว่าจักรยานเนี่ยเป็นยานพาหนะที่มีความเท่าเทียมกันสูงที่สุดแล้วครับ ราคาไม่ได้แพงแล้วก็ทุกบ้านนะครับก็มีจักรยานจักรยานถูกๆก็มีครับในภาคพื้นยุโรปจักรยานมือสองราคาถูกมากจักรยานคันแรกที่ผมซื้อตอนที่ผมอยู่ที่ประเทศเยอรมันเนี่ยราคา ยี่สิบ ดอยช์มาร์กหรือว่า สี่ร้อย บาทนะครับซื้อมือสองจาก flea market เพราะฉะนั้น ราคาทุกคนเข้าถึงได้แล้วก็เป็นยานพาหนะที่ทุกเพศทุกวัยนะครับสามารถที่จะใช้งานได้อย่างสะดวกดังนั้นเขามองว่าอันเนี้ยคือเอ่อเป้าหมายสำคัญแล้วเขาก็มองว่าเขาจะขยายโครงข่ายจักรยานของเขานะครับในปี สองพันยี่สิบหก เขาตั้งเป้าไว้ว่าจะมีเส้นทางจักรยานเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรแล้วก็มีที่จอดรถจักรยานเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งแสนสามหมื่น ที่จอดรถ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะพัฒนาตัวนี้เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่จะลดมลภาวะทางอากาศที่ ลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวลงนะครับแต่ว่ามันจะทำให้เกิดเมืองที่มีความยั่งยืนมีการสัญจรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและทำให้สุขภาพของคนปารีสแข็งแรงขึ้นด้วยนะครับ โดยเขามีเป้าหมายต่อไปในอนาคต เป้าหมายสูงสุดของเขาก็คือเขาจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Cycling City คือจะเป็นเมืองที่ใช้จักรยาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วเขาทำอะไรกับตรงนั้นเขาบอกว่านี่คือเป้าหมายสูงสุดของเขาที่จะเป็นต่อไปในอนาคตเพราะฉะนั้น ต่อไปในอนาคตเขาจะมีพื้นที่ที่เป็น พื้นที่กลางเมืองที่ให้แต่คนเดินเท้าและจักรยานเข้ามาใช้งานได้โดยที่เขาจะเริ่มจากทุกเขตครับปารีสแบ่งเป็น ยี่สิบ เขตย่อยนะครับทุกเขตจะต้องมีเรียกว่า pedestrian heart ก็คือศูนย์กลางของแต่ละเขตเนี่ยจะต้องมีพื้นที่ที่เป็นเฉพาะสำหรับเดินเท้าและขี่จักรยานไม่ให้รถยนต์ส่วนตัวเข้าแล้วเขาก็จะเริ่มสิ่งที่เรียกว่า Large Scale Limited Traffic Zone หรือภาษาฝรั่งเศสว่า แซด ที แอล นะครับในบริเวณศูนย์กลางเมืองในปลายปีนี้ วิธีการตัวนี้เนี่ยเขาจะบอกว่าบริเวณศูนย์กลางเมืองจะเก็บไว้สำหรับยานพาหนะประเภทการเดินเท้าการขี่จักรยานขนส่งมวลชนและรถยนต์ส่วนตัวหรือยานพาหนะที่มีเครื่องยนต์บางประเภทที่เป็นรถสาธารณะเช่นรถเก็บขยะนะครับ รถฉุกเฉินต่างๆหรือว่ารถของเจ้าเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อที่จะทำการรักษาความสงบเรียบร้อยของเมืองเท่านั้นที่จะใช้ได้ แล้วเขาก็บอกว่าสิ่งที่จะต้องทำเนี่ยเขาได้ไปดูต้นแบบจากนครบาร์เซโลนาครับผมเคยเล่าให้ฟังแล้วว่านครบาร์เซโลนาเนี่ยเป็นเมืองที่มีขนาดของบล็อกเล็กมากเราเห็นเมืองของเขาสวยๆเนี่ยครับที่เป็นบล็อกต่างๆขนาดเท่ากันทั้งหมดแล้วเขาเราก็คิดว่าเป็นเมืองที่มีระบบระเบียบดีแต่จริงๆแล้วเขามีปัญหาว่าบล็อกของเขาเนี่ยขนาดหนึ่งร้อยสิบเมตรคูณหนึ่งร้อยสิบเมตร ระยะเดินเท้าของมนุษย์ปกติเนี่ยก็คือสี่ร้อยเมตรเพราะฉะนั้น เล็กกว่าระยะเดินเท้าถึงสามเท่าแล้วก็ปัญหาของเขาก็คือว่า จะเจอสี่แยกทุกหนึ่งร้อยสิบเมตรนะครับ เพราะฉะนั้น เดินไปแป๊บเดียวก็จะต้องข้ามถนนแล้วแล้วก็ถ้าใช้รถ อะไรก็ตามนะครับจะขี่จักรยานจะเป็นขนส่งมวลชนรถบัสที่วิ่งอยู่บนพื้นผิวจราจรเนี่ย หรือว่ารถยนต์ส่วนตัวจะเจอทางแยกทางร่วมทุกหนึ่งร้อยสิบเมตรซึ่งถี่มากถี่เกินไปครับแล้วก็มีปัญหาการจราจรติดขัดจนเขาจะต้องจัดการจราจรแบบ one way เป็นส่วนมากนะครับเพื่อให้สามารถเปิดไฟเขียวเนี่ยได้หลายๆแยกต่อกันไม่ใช่ว่าทุกร้อยเมตรทุกหนึ่งร้อยสิบเมตรต้องหยุดทุกครั้งนะครับเพราะจะเจอเจอไฟแดงเพราะฉะนั้นการจัดระบบเขาค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นวิธีการของเขาเนี่ยก็คือใช้โปรเจกต์ที่เรียกว่าซูเปอร์บล็อกก็คือเอาบล็อกสามคูณสามบล็อกนะครับสามบล็อกคูณสามบล็อกรวมกันเป็นหนึ่งซูเปอร์บล็อก แล้วก็มันก็จะมีจุดตัดนะครับสี่จุดบริเวณนั้นแล้ว ในสามคูณสามบล็อกเนี้ยด้านในนะครับจะให้ความสำคัญกับการเดินเท้าการขี่จักรยานแล้วก็จุดตัดต่างๆก็จะกลายเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สาธารณะพื้นที่ที่นั่งเล่นพื้นที่ พักผ่อนหย่อนใจ มีการ ใช้พื้นที่อย่างเหมาะสมเพื่อเป็นพื้นที่ปิดล้อมภายในชุมชนสามคูณสามมากขึ้นรถยนต์ส่วนตัวยังเข้าได้บ้างครับเฉพาะคนที่อยู่ในบล็อกนั้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็จะมี การสัญจรผ่านน้อยแล้วก็ มีความเป็นมิตรต่อคนในชุมชนมากขึ้น ปารีสก็เอาแนวคิดนี้มาใช้เช่นเดียวกันครับว่า จะมีแนวคิดที่จะทำให้บล็อกเพราะว่าบล็อกของปารีสก็ไม่ได้ใหญ่นักนะครับจะมีการรวมบล็อกบางบล็อกนะครับให้เป็นซูเปอร์บล็อกเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะทำให้ มีพื้นที่สาธารณะและลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวเข้ามาในพื้นที่บล็อกนะครับ ต่อมาครับสิ่งที่ปารีสจะทำต่อจากนั้นก็คือว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเขาจะไม่ให้ รถบัสของนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาในศูนย์กลางเมืองละ เพื่อลดรถขนาดใหญ่ที่เข้าสู่ศูนย์กลางเมืองแล้วรถเหล่านี้นะครับส่วนใหญ่แล้วก็เป็นรถที่ใช้พลังงานฟอสซิลก็ไม่ดีต่อสภาพอากาศอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยเขาก็จะมีแผนที่จะขยายพื้นที่ที่เป็น pedestrian zone นะครับพื้นที่ที่เดินเท้าและขี่จักรยานเป็นหลักเนี่ย ในศูนย์กลางของแต่ละเขตนะครับทั้ง ยี่สิบ เขต แล้วก็วิธีการแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้ มหานครปารีสเนี่ยกลายเป็นเมืองที่มีความเป็นมิตรต่อการขี่จักรยานเป็นหลัก ลดการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว แล้วก็ทำให้ระบบนิเวศของเมืองมีความยั่งยืนและปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศได้ดียิ่งขึ้น มาตรการใน เอ่อ Climate Plan สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันสามสิบ ของมหานครปารีสเนี่ยนะครับ เขาประกอบด้วย ห้า องค์ประกอบสำคัญนะครับ องค์ประกอบแรกก็คือการที่จะปกป้องประชาชนจากผลของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ การปกป้องตัวนี้มีมาตรการย่อยอยู่ สาม ตัวครับ ตัวแรกก็คือเขาจะเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเมืองเพิ่มอีก สามร้อย เฮกตาร์นะครับ เพื่อจะทำให้สัดส่วนพื้นที่สีเขียวต่อหัวประชากรเขาได้ สิบ ตารางเมตรต่อหัวประชากร ซึ่งตามมาตรฐานขององค์การอนามัยโลกอยู่ที่ เก้า ตารางเมตรต่อหัวประชากรนะครับ ส่วนต่อมาครับ มาตรการย่อยที่สองก็คือการสร้างน้ำพุตามพื้นที่สาธารณะต่างๆ ให้เพิ่มอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ จุดนะครับ เพื่อจะทำให้เมืองเย็นลงนะครับ สามารถที่จะเป็นพื้นที่สาธารณะที่ดีได้ ต่อมาครับ มาตรการย่อยที่สามก็คือจะทำให้แม่น้ำแซนครับ สามารถว่ายน้ำได้ แล้วเขาก็จะมีพื้นที่ที่ปิดล้อมนะครับ ให้คนสามารถลงไปว่ายน้ำโดยไม่ได้รับผลกระทบจากเรือและการสัญจรต่างๆ ภายในน้ำแล้วก็มีความปลอดภัยนะครับ ในแม่น้ำแซนเนี่ย สามแห่งนะครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า มาตรการที่สองครับ เรื่องของการที่จะทำให้อาคารเนี่ยมีความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับ ประกอบด้วยมาตรการย่อยสามอันเช่นกันครับ มาตรการย่อยที่หนึ่งก็คือการที่จะติดตั้ง หลังคาที่สามารถที่จะลดความร้อนได้นะครับ พันแห่ง เพื่อที่จะทำให้มีการที่จะมีตัวฉนวนกันความร้อนในหลังคาของอาคารที่ก่อให้เกิดความร้อนสูงต่อเมืองพันจุดนะครับ ต่อมาก็คือเขาจะทำ หลังคาสีขาวนะครับ ก็คือเอาสีขาวไปทาบนหลังคาอาคารสาธารณะนะครับ Public Building ทั้งหลายเนี่ยทาด้วยสีขาวเพื่อจะลดอุณหภูมิในเวลาที่อากาศร้อนจัดนะครับ โดยเขามีเป้าหมายที่จะทาสีให้ได้อย่างน้อย สี่หมื่น ตารางเมตรสำหรับอาคารสาธารณะนะครับ ต่อมาครับ เขาจะทำการบูรณะฟื้นฟูโรงเรียนนะครับ แล้วก็ศูนย์ดูแลเด็กเล็ก ทุกปีนะครับ สามสิบ โรงเรียน แล้วก็ สิบ ศูนย์ดูแลเด็กเล็ก ให้เป็นอาคารที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น มาตรการที่สามครับ เอ่อ เร่งในการที่จะเปลี่ยนยานพาหนะและอาคารนะครับ เพราะเขามีเอ่อเครื่องจักรในอาคาร เช่น การทำความร้อนในอาคารนะครับ ที่ใช้พลังงานฟอสซิล ลงให้หมดนะครับอย่างรวดเร็วมากขึ้นแล้วก็ จะใช้พลังงานหมุนเวียนกับ พวกเรื่องเหล่านี้ในอาคารนะครับให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาตั้งเป้าหมายไว้ยังไงครับก็มีมาตรการย่อยสามมาตรการเช่นกันมาตรการแรกก็คือเอ่อยกเลิกนะครับหรือเลิกการใช้งานพลังงานฟอสซิลในอาคารสาธารณะนะครับทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นการก่อให้เกิดฮีเตอร์การ ทำเครื่องจักรต่างๆเครื่องกลต่างๆที่เป็นอุปกรณ์ประกอบอาคารนะครับ ทั้งหลายเนี่ย ให้เลิกใช้พลังงานจากพลังงานฟอสซิลเนี่ยภายในปี สองพันสี่สิบ ต่อมาครับก็คือการที่จะมีหน่วยย่อยนะครับของ พลังงานหมุนเวียนกระจายไปทั่วอาคารสาธารณะอย่างน้อย หกพัน อาคารที่ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วครับว่า ทิศทางต่อไปในอนาคตเนี่ยการมีเครื่องจักรเครื่องกลต่างๆรวมโดยเฉพาะยิ่งสาธารณการของเมืองเนี่ยแล้วระบบสาธารณูปโภคทั้งหลายด้วยเนี่ยจะเป็นหน่วยขนาดเล็กมากขึ้นหรือว่า on-site system มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นพลังงานก็เช่นกันครับเขาจะมีพลังงานหน่วยพลังงานย่อยเนี่ยกระจายไปทั่วตึกนะครับเพื่อมีพลังงานหมุนเวียนสำหรับใช้ในตัวอาคารเองจะจากขยะจากความร้อนที่เหลือและอื่นๆก็ตามทีจะมีพลังงานที่ใช้หมุนเวียนอยู่ในอาคารเองไม่ใช่ใช้พลังงานจากภายนอกอาคารที่รัฐส่งมาให้ทั้งหมดนะครับ ต่อมาครับมาตรการย่อยที่สามก็คือเอาความร้อนที่เกิดขึ้นจาก การใช้งานในอาคารไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรเครื่องกล หรือว่าแอร์ทั้งหลายเนี่ยครับเอาความร้อนเหล่านั้นเนี่ยมาใช้กับ หรือเป็นส่วนหนึ่งของฮีเตอร์ของเมืองนะครับ
มาตรการที่สี่ก็คือเรื่องของการเดินทางที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่จะเพิ่มเส้นทางจักรยานนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรแล้วก็ที่จอดจักรยานอีก หนึ่งแสนสามหมื่น คันในปี สองพันยี่สิบหก เน้นที่การเดินทางด้วยจักรยานนะครับแล้วก็ ให้ความสำคัญกับการที่จำกัดรถที่เข้าสู่พื้นที่เมืองเปิดพื้นที่สำหรับการเดินเท้าการขี่จักรยานในแต่ละศูนย์กลางของเขตทั้งหมด ยี่สิบ เขตนะครับ แล้วก็มีมาตรการสำคัญในการที่จะรวมซูเปอร์บล็อกต่างๆเข้าด้วยกัน มีเรื่องของการห้าม รถบัสของนักท่องเที่ยวเข้าศูนย์กลางเมืองในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็ จะขยายพื้นที่ที่จะเป็น pedestrian zone ของแต่ละเขตเพิ่มขึ้นอีกในปี สองพันยี่สิบหก ส่วนมาตรการที่ห้านะครับเป็นการที่จะทำให้แต่ละชุมชนมีความยั่งยืนแล้วก็มีลักษณะที่เป็น low carbon economy ก็คือเศรษฐกิจที่ก่อให้เกิดคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่จะ พัฒนาศูนย์ reuse ศูนย์ recycle ต่างๆ ให้ทั่วทั้งปารีสนะครับ พัฒนาเกษตรในเมืองหรือว่า Urban Agriculture นะครับ เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อย เฮกตาร์ในปี สองพันสามสิบ นะครับ แล้วก็จะสนับสนุนให้ canteen ต่างๆ หรือว่าโรงอาหารต่างๆ ในมหานครปารีสเนี่ย มี อาหารประเภทที่เป็น vegetarian นะครับ หรืออาหารมังสวิรัติเนี่ยอย่างน้อย สาม มื้อต่อ หนึ่ง สัปดาห์ โดยที่อาหารเหล่านั้นเนี่ยจะต้องอย่างน้อย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของอาหารทั้งหมดจะเป็นอาหารที่เป็น organic food ซึ่งก็จะย่อยสลายง่าย สามารถที่จะเอาไปทำขยะ เอาไปทำปุ๋ยอื่นๆได้ต่อไปในอนาคตนะครับ ก็จะเห็นภาพนะครับของ Climate Plan สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันสามสิบ ของมหานครปารีสที่มุ่งที่จะต่อสู้แล้วก็ ทำอย่างไรให้ลดเรื่องของการทำลายมลภาวะทางอากาศ ที่จะทำให้มหานครปารีสเนี่ยมีความยั่งยืนขึ้นไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการเพิ่มพื้นที่สีเขียว เรื่องของคมนาคมขนส่ง เรื่องของการปรับปรุงอาคาร เรื่องของการ ยกเลิกนะครับพลังงานจากฟอสซิลในยานพาหนะและเครื่องยนต์กลไกต่างๆที่เป็นองค์ประกอบสาโภคและสาธารณูปการของเมือง แล้วก็ทำให้เกิดชุมชนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพิ่มมากขึ้น ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจครับ ไม่แน่ใจว่าเมืองต่างๆ ซึ่งเป็นเมืองใหญ่ของประเทศไทยเนี่ยได้มีแผนอย่างชัดเจนแบบนี้หรือเปล่า หรือว่าแค่พูดกันเฉยๆว่าเราจะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและไม่มี action plan ที่ชัดเจนอย่างที่ปารีสและมหานครอื่นๆในโลกเป็น
วันนี้ต้องลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไป สวัสดีครับ